ไปเดี๋ยว ไปเลย
มารับจ้างถอนมา <laughs> มือจักบาทเนี่ย
สองร้อย
มือละราคาทิปอ่ะ
นี่ก็สองร้อย
มือละสองร้อยเลยค่ะ
โอ้ยสามร้อยคนแล้ว
สามร้อยด้วยเหรอค่าแรงขันต่ำแม่นบ่
เอาได้ขันตามเนี่ย
<laughs> มันมีแต่หัวใหญ่ๆค่ะแล้วเบิ่งเนี่ยเปียงแต่สะอ่อนค่ะ ใส่ปุ๋ยยังไงจ้าใส่อ่ะ ฮะพวกเจ้าใส่ปุ๋ยยังใส่
นี่นะเจ้าภาพ
อ๋อบ่ได้ใส่อัน
อันนั้นนะอันนั้นนะอันนั้นโฆษณาบ่อันเราโซ่ดึงเอานั่นน่ะ
ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮาบ่ค่ะเนี่ย อืม สิมาหาผัวทางนี้ล่ะค่อยสิมีไฮมันคือเพิ่น
โอ้ หลบไปเถอะ
พอสิได้ พอสิได้บ่เหรอ
ได้อยุดหรอก
พอสิได้อยู่แม่นบ่
ได้อยู่
ไอ้เจี๊ย ไอ้เจี๊ย
เออ
แถวแถวนี้บ่มีสิคะ แถวนี้บ่มีสิผู้บ่าวอ่ะ
นั่นเด้ครับเสือแดงๆพุ่นน่ะอยู่ฟังคุณพุ่นน่ะ
อายุแถวนี้บ่แม่นผู้บ่าวบ่ค่ะเดี๋ยว
ว่าครับ เสือแดงๆพุ่นน่ะอยู่ฟังพุ่น เพิ่นกำลังหาอยู่นั่นน่ะ
เชื่อคุยก็เหรอ
หัวมันใหญ่คักหัวเจ้าของให้มันถึงใหญ่บ่มุ่น มือละสองร้อย พุ่นน่ะ
เด็กสิท่าได้ดี
<laughs> โอเค แม่น นั่นแหละ